เดี๋ยวผมขอทราบชื่อเขาหน่อยนะ ท่านครับขอทราบชื่อหน่อยได้ไหมครับ ขอทราบชื่อหน่อยครับ อ๋อชื่อชื่อปกปิดครับไม่บอกชื่อนะฮะ ท่านปกปิดชื่อครับไม่บอกชื่อ ท่านครับผมขอทราบชื่อหน่อยคนนี้ คนนี้คนเดียว คนนี้คนเดียว คนนี้คนเดียวครับแล้วที่เหลือผมไม่เอาเรื่องเลยนะ แล้วก็แล้วก็ไอ้ไอ้ดาบแสนน่ะ ผมขอแค่สองคน เอางี้นะท่านนะ จุดประสงค์ของผมเนี่ย ที่ผมมาวันนี้ผมไม่ได้ตั้งใจมาหาจุดตรวจท่าน ผมตั้งใจไปสภ.บางแก้วเพื่อจะดำเนินคดี แต่ในเมื่อท่านมาตั้งไม่ถูกระเบียบ ผมนักรบด่านเถื่อน แจ็คแซ่ล้อท่านคงจะรู้จัก
อ๋อผมรู้ผมรู้
อ่ารู้ใช่ไหมเพราะฉะนั้น
ผมเคยเจอพี่ผมเคยเจอพี่
เพราะฉะนั้น สิ่งที่อะไรไม่ผิดกฎหมายผมจะนำเรื่องเข้า ให้กับทีมกฎหมายของผม ถ้าผิดมาตราไหนหรือว่าข้อไหนระเบียบอันไหน ผมจะดำเนินเรื่องแต่ผมมีข้อเสนอให้ท่านคือว่าผมจะดำเนินเรื่องท่านดาบท่านนั้นกับดาบท่านนี้สองท่าน เพราะว่าถ้าผมคุยกับท่านแล้วท่านให้คำปรึกษาหรือว่าให้คำแนะนำอันนั้นคือเราจบกันแฟร์ๆแต่ในเมื่อดาบสองคนนี้มีปฏิกิริยาที่
ขอให้นะ
ไม่ท่าน
คือเขา
เอางี้เอางี้ผมขอผมขอให้ท่านว่า
กองกองขออนุญาตขอขอโทษแทนดาบเขา
เอาครับ พูดมาเลยอันนี้เป็นแค่
สิบตำรวจโท
เป็นแค่สิบตำรวจโทจะขอพูดแทนร้อยเอก
ไม่ไม่ไม่ผมขออนุญาตให้ผู้กองพูด
อ่าโอเคครับท่านโอเคมาเขาเขาล่มท่านเขาล่มเขาล่ม
ขออนุญาตผู้กองพูด
ผมขอโทษหมายถึงว่าในดาบสองคนพูดไม่
มีอะไรก็ขอโทษ
พูดไม่ดีขอโทษนะครับ
เอางี้ท่านท่านรับปากผมว่าท่านจะไปอบรมในดาบสองคนนี้โอเคนะ
โอเคครับ
ถ้าท่านรับปากว่าท่านอบรมปุ๊บ เรื่องวันนี้ผมจะขอให้มันจบแค่นี้ นะเพราะว่าการที่ ท่านนายดาบเนี่ยกว่าจะขึ้นมาเป็นนายดาบต้องผ่านสิบ โทสิบเอก ถึงจะเป็นนายดาบใช่ไหมท่าน พอหลุดจากนายดาบปุ๊บเดี๋ยวท่านก็จะต้องติดยศเป็นร้อยตรีใช่ไหม ถ้าท่านโดนฟ้องขึ้นมานี่ท่านจะได้เป็นร้อยตรีไหมผมถามใช่ไหม เออเพราะฉะนั้นผมถึงไม่อยากตัดอนาคตของเจ้าหน้าที่ ผมเป็นประชาชนผมไม่มีอะไรเสีย ใช่ครับผมเป็นประชาชนผมไม่มีอะไรเสียอย่างท่านเนี่ยร้อยร้อยเอก ต่อไปท่านก็จะเป็น พันตรีถูกไหมครับ พันตรีเพราะฉะนั้นถ้าผมยื่นเรื่องฟ้องไปถ้าท่านมีเรื่องอย่างเงี้ย การเลื่อนขั้นของท่านมันก็จะหยุดอยู่ประมาณนั้น ถูกต้องไหมครับเพราะฉะนั้นผมถึงอยากให้ท่านอบรมลูกน้องที่ออกมาปฏิบัติงานทุกคน เพราะว่าวินัยตำรวจสิบแปดข้อเขาก็บอกแล้วว่ามีอะไรบ้างใช่ไหมครับท่าน การพูดจาสื่อสารการต้องมีน้ำอดน้ำทน ยอมรับกับคำพูดจาดูหมิ่น เป็นเจ้าหน้าที่นะ อันนี้นะครับถูกต้องนะท่านยอมท่านรับปากผมนะว่าจะอบรมสองนายดาบสองคนเมื่อกี้โอเค ยี่สิบเอ็ดกันยาหกสาม ครับ
ขออนุญาต
สวัสดีครับผม
ขออนุญาตครับ
ครับ
เนี่ยขออนุญาตไปที่ตรงนี้
ครับผมมีอะไรครับ อ๋อผมไม่คุยผมคุยกับท่านสัญญาบัตรดีกว่าเนาะ
อ๋อไม่เป็นไร
ครับ เชิญครับเชิญเชิญท่านจะคุยอะไรเชิญเลยครับ
เป็นอะไรทำไมต้องการอะไร
พี่ทำอะไรก็ทำไปเลยครับไม่ต้องยุ่งกับผม ครับผมท่านมีอะไรครับ ครับมีอะไรครับ
คือนี่มาจากหน่วยงานไหนปฏิบัติ
อ่าดูบัตรได้ครับผม อันนี้ผมไม่อนุญาตให้ถ่ายนะเดี๋ยวผมฟ้องคืน
อ่า
ครับได้ครับ
อยากฟ้องก็ฟ้อง
ดูด้านนี้ดีกว่าครับเอาด้านนี้ดีกว่าจะได้ชัดๆนะ ท่านร้อยตำรวจเอกสนธยาแสงดีครับสน.ลาดกระบัง
เอาอะไรครับ
ผมไม่อำนาจผมไม่อนุญาตให้ คุณถ่ายนะครับ
เอ้าเอ้าไอ้น้องไอ้น้องแล้วทำไมคุณมีอำนาจถ่ายอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณถ่าย
คุณเป็นอะไรคุณเป็นตำรวจใช่ไหม
ถูกต้อง
ผมเป็นอะไร
อันนี้โทรศัพท์ใครโทรศัพท์ใคร ก็ถ่ายได้นี่คุณยังถ่ายได้เลย
ผมเป็นประชาชนผมไม่อนุญาตให้คุณถ่าย
อืมทำไมอ่ะ
คุณเป็นเจ้าหน้าที่คุณปฏิบัติหน้าที่ผมมีสิทธิ์ถ่าย
เออตำรวจละเมิดอะไรคุณ
ร้องอะไรมันเป็นบัตรของผมผมไม่ให้ถ่าย
ก็ไม่ได้ละเมิดตำรวจมีอำนาจตามกฎหมายครับ
ไม่มีอำนาจถ่ายคุณอำนาจมาตราไหน
มีอำนาจตามกฎหมายครับ
อำนาจมาตราไหนมาถ่ายบัตรประชาชนผม
กฎหมายครับกฎหมายครับ
ข้อไหน
ขอดูบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ
คุณอายศอะไรมาขอดูบัตรผม
ยศอะไรก็ดูได้ครับ
ผมไม่ให้คุณดูคุณกล้าฟ้องผมไหมล่ะ
ก็ฟ้องครับ
ฟ้องอ่ะฟ้องเลยเนี่ยบัตรตามนี้ครับเนี่ย
เอาครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับใจเย็นนะครับเดี๋ยวพาไป
คุณดูอำนาจคุณด้วยก่อนคุณจะทำอะไรอ่ะ
ครับครับผมเป็นตำรวจครับ
คุณเป็นแค่นายดาบคุณไม่มีสิทธิ์ดูบัตรประชาชนเขา
ทำไมจะไม่มีสิทธิ์เอาคุณไม่อ่านศึกษา
นี่นี่นี่คนขอดูบัตรประชาชนได้นี่
คุณไม่ศึกษากฎหมายเลย ไม่ศึกษาข้อกฎหมายเลย
กฎหมายมหาดไทย คุณไปดู
มหาดไทยอะไรครับ
พรบบัตรประชาชนใครสามารถตรวจบัตรประชาชนได้คุณไปดูนะ
เจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่ครับ
เจ้าที่ได้ครับ
เจ้าหน้าที่ชั้นสัญญาบัตรยศตั้งแต่ร้อยตำรวจตรีขึ้นไป
เจ้าหน้าที่ครับ เอ้ยไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยว
คือมอบหมายได้ครับ
มอบหมายใครมอบหมายพี่มอบหมายใช่ไหม
ใช่ครับ
พี่มอบหมายหรือยังเมื่อกี้
ก็ ที่มานี่สามารถมอบหมาย
ไม่พี่มอบหมายหรือยังเมื่อกี้เขาดูบัตรประชาชนผม
มอบมาตั้งแต่แรกแล้ว
มอบหมายแต่ปฏิบัติหน้าที่แล้ว
เมื่อนาทีแรกอ่าเขาจะขอดูบัตรผมมีเหตุอะไรขอดูบัตรผม
ครับ
มีเหตุอันสมควร
เหตุบอกเหตุมาเลย บอกเหตุมาเลย
เหตุอันสมควร
บอกเหตุมาเลย
ผมอยากทราบว่าคุณเป็นใคร
อ่า
นี่ไงผมให้ดูแล้วนี่ไง
เออก็ดูก็ดูที่ผมก็ขอดูไหมอ่า
ก็นี่ไง ก็ในเมื่อหัวหน้าคุณดูแล้วคุณจะมาดูอะไรอีก
ผมก็มีอำนาจดูได้ครับ
ทำไมต้องให้ดูทุกคนไหม
ดูทุกคนครับ
โอเคงั้นพี่ดูดูเสร็จยังครับผมจะให้ดูทุกคน
อืม
เสร็จยังครับ
ไม่ต้องสั่นที่เอานิ่งๆกล้องมันจะได้นิ่ง
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาขาตั้งกล้องก่อนงั้นจะได้นิ่งๆนะ
เออ
ไหนๆผมก็จะทำข่าวพวกท่านแล้วนะ
เออทำเลยครับทำเลย
แม็กอายุอนุญาตได้ดูใบ
เดี๋ยวแป๊บนึงครับแป๊บนึงแป๊บนึงได้ได้ทุกอย่างครับผมไม่ต้องห่วงครับ
ขี่มาเลยตั้งใจขี่มาเลย
อ่าเอาไม่เป็นต้องเป็นไร ผมให้พี่อ่านอันนี้แป๊บนึง คือจุดประสงค์ผมผมจะไปแจ้งความจับพนักงานจราจรสภ.บางแก้วทุกคน ถ้าถ้าพี่จะลองกับผมก็ได้ไม่เป็นไร ไม่ให้ถ่ายครับจะดูหรือจะถ่ายเอาให้แน่
เอาคุณยังถ่ายป้ายชื่อ
จะดูหรือจะถ่ายเอาให้แน่
ต้องถ่ายไว้ครับเพราะเป็นหลักฐานเพราะคุณก็
ท่านเป็นร้อยตำรวจเอกเป็นเจ้าหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่ใส่ชุดข้าราชการ
ผมก็ใส่ครับ
ผมผมใส่ไหม
ผมไม่ได้ใส่
ไม่ใส่ไม่ต้องถ่าย
ครับไม่ผมจะดูบัตรเฉยๆบัตรเฉย
จะดูหรือจะถ่ายเอาให้แน่
ให้น้องครับให้
ๆถ่ายครับ
ถ่ายไม่ให้ถ่าย
ให้น้องครับ
เพราะว่ามันก็ต้องเป็นสิทธิ์นะครับผมต้องรู้ว่าเป็น
น้องให้ ถ่ายได้ได้
ผมไม่ให้ถ่ายครับ
เพราะว่าคุณมาบันทึกเจ้าหน้าที่ขณะทำงาน
ผมเป็นสื่อมวลชนผมไม่ให้ถ่าย
ขอดูบัตรสื่อมวลชนนี้
จะดูหรือจะถ่ายเอาให้แน่
คุณได้รับมอบหมายจากใครก็คือมันก็
ก็
คุณจะดูหรือจะถ่ายเอาให้แน่
ต้องไปเอาเป็นหลักฐาน ถ่ายด้วยครับผม
ดู ขออนุญาตสองอย่างเลยครับดูด้วยครับ
นะครับ
ผมไม่ให้นี่อะไรถ่ายครับ
ถ้าจะไม่ถ่าย
ถ้าดูดูได้ถ้าตรวจสอบตรวจได้แต่ถ้าถ่ายผมไม่ให้ถ่าย
งั้นก็ไปคุยกันที่โรงพักก็ได้
ผมไม่ไปถ้าจะเชิญผมผมไม่ไปเอาบัตรเชิญมาผมก็ไม่ไปถ้าจะให้ผมไปเอาหมายจับมาผมถึงจะไป
นี่คือหมายเชิญ
นี่ขัดขวางหมายถึงว่าขัดขวางการปฏิบัติ
นะครับ
ไม่มีขัดขวางครับพี่จะขอดูบัตรผมให้ดู
เช็คเดี๋ยว
แต่จะให้ถ่ายผมไม่ให้ถ่ายมันเป็นสิทธิ์ของผม
มาเลย
ร้อยตำรวจเอกสนธยาแสงดีสน.ลาดกระบัง
ให้เขาถ่ายชื่อผู้กองเลยนะ
เดี๋ยวน้องน้องครับ
เอางี้ดีกว่าพี่ผมถามพี่ตรงๆเลย
กองฟ้องได้นะครับ
ได้ครับ
จุดตรวจหรือจุดสกัด
จุดจุดสกัดครับ
จุดสกัด จุดจุดสกัดความหมายของจุดสกัดคือมีเหตุอันจำเป็นฉุกเฉินเร่งด่วนผมอยากทราบว่าเหตุจำเป็นฉุกเฉินเร่งด่วนคืออะไร
มันก็หมายถึงว่า
มันต้องมีเหตุเกิดขึ้นแล้วแล้วเหตุเกิดขึ้นคือฉุกเฉินเร่งด่วนพี่ถึงจะมาตั้งจุดสกัดได้
ไม่ฮะ แต่จุดสกัดมีหลายอย่างครับ
ไม่มีไม่มีจุด คำคำนิยามของการตั้งด่านมีอยู่สามอย่างหนึ่งด่านรับอนุมัติรับอนุญาตจากครม
นี่ได้ ถูกต้อง
สองจุดตรวจรับอนุมัติจากผู้บังคับการ
ถูกต้อง
สามจุดสกัดรับอนุมัติจากผู้บังคับบัญชา
ก็ก็ถูกต้องครับ
ครับผมจุดสกัดจะตั้งได้ก็ต่อเมื่อมีเหตุจำเป็นฉุกเฉินเร่งด่วนเท่านั้น
ไม่
เท่านั้นจริงๆครับมันไม่มีกฎหมายอื่นให้
อันนี้นะไปไปคุยไปคุยที่โรงพักได้
ผมไม่คุยคือผมจะไปแจ้งความจับ เจ้าหน้าที่สอนอสอนอสภบางแก้วก่อน แล้วผมจะกลับมาแจ้งท่านท่านไม่ต้องกลัวท่านได้แน่ๆหนึ่งละการตั้งจุดสกัดมันต้องมีป้ายบ่งบอก ป้ายบ่งบอกว่าสอนอไหนจุดอะไรและที่สำคัญป้ายชื่อผู้คุมด่านต้องมี แต่ท่านไม่มีอะไรเลยมีแต่กลวยมาตั้งมันคืออะไร คืออะไรครับ มันมีแต่กลวยมาตั้งนี่คืออะไร
เรียกพี่ตุ้มเลยไหม
ครับ ท่านอธิบายมาเลย จุดตรวจจุดสกัดความหมายมันมีระเบียบขั้นตอนมันมีทุกอย่าง
จุดสกัดมันแค่สามสิบนาที
สามสิบนาทีแต่ท่านต้องบอกว่าจุดสกัดเขาบอกว่าจะตั้งจุดสกัดได้ต้องมีเหตุจำเป็นฉุกเฉินเร่งด่วนเท่านั้นถึงจะตั้งได้แต่ท่านตอบผมไม่ได้ว่าเหตุจำเป็นฉุกเฉินเร่งด่วนที่ท่านมาตั้งจุดสกัดคืออะไร นี่คือการสุ่มจับนะครับท่านท่านท่านสุ่มนะเนี่ย อันนี้พอแล้วครับพอแล้วพอแล้วมันมันเป็นมันเป็นของสอนออื่นเดี๋ยวเดี๋ยวของสอนอท่านเดี๋ยวได้ทีหลัง
ไม่ได้อ่าโอเค
ของสอนอท่านเดี๋ยวได้ทีหลัง
ให้น้อง
เอาอะไรครับ
ขออนุญาตไปดู
ดูไป อ่าอันนี้เป็นจุดสกัดใช่ไหม จุดสกัดท่านท่านขอท่านขอดูไม่ไม่
ว่าไม่ไม่ไอ้เนี่ยไว้วอ
จุดสกัดท่านขอดูใช่ไหม
วอสี่เคลื่อนที่
เคลื่อนที่อ่าอธิบายได้อธิบายเลยอธิบายเลย
อ่าป้องกันอาชญากรรม
อธิบายมาเลยอธิบายก่อนผมถึงจะให้ดู
คือ
จุดสกัดนี่คือสกัดอะไรผมถึงจะให้ดู
ด่าน วอสิบสามเคลื่อนที่
ครับเคลื่อนที่นั่นแหละ
ป้องกันอาชญากรรม
พี่เอาให้แน่เมื่อกี้พี่บอกพี่จุดสกัดแล้วเมื่อนี้พี่จะบอกว่าป้องกันอาชญากรรมมันเอาให้แน่ครับ เอาให้แน่ คือเอาเอาด่านเดียวชัวร์ๆเลยที่ที่ท่านตั้งเนี่ย
เอาวอหมายถึงว่า
ท่านตั้งนี่ตั้งคือด่านอะไรจุดอะไร
วอสี่สามเคลื่อนที่
อ้าวเมื่อกี้บอกจุดตรวจตอนนี้เป็นวสี่สามเคลื่อนที่
จุดตรวจไม่ใช่
อ้าวจุดตรวจไม่ใช่เมื่อกี้แสดงว่าเจ้าหน้าที่ให้การเท็จนะครับเมื่อกี้เจ้าหน้าที่ให้การเท็จ ท่านร้อยตำรวจเอกสนธยาแสงดีสนลาดกระบังให้การเท็จกับสื่อนะครับ ท่านบอกว่าจุดตรวจแต่ตอนนี้ท่านกลับคำมาเป็นบอกวสี่สิบสามเคลื่อนที่ โอเคอ้าวต่อไปเป็นอะไรครับ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวขอขอดูใบอนุญาต
ขอดู
ครับ
เมื่อกี้ดูใบอนุญาตแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่
ตอนนี้ดูอะไร
เนี่ยรถรถ
รถดูรถได้เลย
ไม่ดูใบอนุญาตรถ
บอกว่าดูคู่มือก็ดูคู่มือครับท่านท่านเอาให้มันถูก
เออ อาคุเอามา
อ่ะดูคู่มือโอเคเออเอาทีละอย่างครับเอาทีละอย่าง เอาทีละอย่างครับ
อ๋อนักข่าวไทยวิจารณ์
ครับผม
อ่าโอเคโอเค
มีอะไรสอบถามเพิ่มเติมไหมครับ
อ๋อไม่เป็นไรผู้กองให้ สิบเวรตำรวจส่วนตัว
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดมีเจ้าหน้าที่ทั้งหมดเจ็ดนายสนลาดกระบังนะครับ
สนลาดกระบัง
ตั้งจุดตรวจโดยไม่มีป้ายผู้ควบคุมด่านและไม่มีป้ายก่อนเข้าด่านนะครับที่สำคัญคือต้องมีป้ายหากพบเจ้าหน้าที่ทุจริตและผู้ไม่ชอบแจ้งบังคับการ
ยังผมยังไม่ทำอะไรที่ไม่ทุจริตครับผมยังไม่ทำอะไรที่ไม่ทุจริต
แต่อันนี้ไม่มี เขาบอกว่าระเบียบการตั้งจุดตรวจจุดสกัด
อ่า
ครับระเบียบมันเป็นยังไงเอางี้ดีกว่าพี่ยศอะไร
สิบตำรวจโทนี่หัวหน้าด่านผม
อ๋อสิบโท เพราะในนั้นพี่ไม่ต้องพูดกับผมเนาะ
อ้าวผมก็เจ้าหน้าที่เหมือนกัน
ไม่
ไม่ผมมีสิทธิ์พูด
การการ การที่
ผมมีสิทธิ์พูดผมเจ้าหน้าที่เหมือนกัน
การ โอเค
อ่า
เอ่อผมฝากไปถึงท่านเจเลนะครับท่านเจเลบอกว่า
อ่าท่านเลยดูชื่อผมก็ได้เอา
เจ้าหน้าที่ทุกคนที่ออกสื่อจะมีมาตรการลงโทษนะครับ
อ่าอ่าอ่าดูชื่อผม
คันนี้สิบตำรวจโทประกิต
ประกิตครับผมครับ
ประกิตมีลา
อ่าอ่าดูหน้าผมก็ได้
นะครับอ่าประกิตมีลาดูหน้าครับ
อ่าผมมีสิทธิ์พูดเหมือนกันผมเป็นเจ้าหน้าที่
ครับพูดมาเลย
แล้วผมทำตามกฎหมายที่เขากำหนดไว้ แล้วแล้วคุณอะไรคุณมีอะไรจะบอก
กฎหมายกำหนดไว้อ่าผมผมถามท่านแล้วกัน
อ่า เอาว่า
เมื่อกี้หัวหน้าท่านตอบแล้วนะ
อ่าเอาก็ถามหัวหน้าผมถ้าเขากฎหมายอ่ะหัวหน้าผม
ไม่ไม่ไม่มันจะได้ตรงกัน จุดที่ท่านจุดที่ท่านมาตั้งคือ
อ่า อะไร
ที่ท่านมาตั้งนี่คือ
ผมไม่เข้าใจ
วอ วอ
ที่ท่านมาตั้งตรงนี้คืออะไร
เป็นด่านเคลื่อนที่ครับ
วอที่สะ
ด่านเคลื่อนที่
ของ ครับผมเป็นของฝ่ายป้องกันปราบปราม
อ่า
มีการวางแผนทุกสี่ชั่วโมงแล้วก็ตั้ง
อ่า อ่า
เนี่ยผมก็มาตั้งเนี่ยทุกสามสิบนาที
อ่า
แค่นั้นเองตั้งไม่เกินสามสิบนาทีหรือมากกว่านั้นถ้าเห็นสมควรของเจ้าของด่านนี่สมควร
อ่า อ่า อ่า
อ่า
โอเค
แล้วมีอะไรอีกไหม
โอเค
อ่า
สรุปแล้ว
เป็นวอที่สามเคลื่อนที่
ท่านท่าน ไม่ท่านท่านท่านได้คุยกับลูกน้องท่านไหมตัดก่อนท่านจะออกมาตั้ง
คุยครับคุย
คุยแล้วท่านแล้วเมื่อกี้ท่านให้สัมภาษณ์ผมว่าเป็นจุดตรวจ
จุด
แล้วทีนี้
ก็ใช่ก็ใช่จุดตรวจก็ใช่
เพราะจุดตรวจวอที่สามเคลื่อนที่
แต่เจ้าหน้าที่ในทางกฎหมายก็
นี่พูด พูดแค่ว่าจุดตรวจ
เออเอาผู้กองพูด
วอที่สามเคลื่อนที่
เอาเอาเอางี้ดีกว่าท่านท่านเข้าใจความหมายคำว่าจุดตรวจไหมครับ
เข้าใจครับจุดตรวจคือถาวรยี่สิบสี่ชั่วโมงครับ
เข้าใจใช่ไหม ไม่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 อันนั้นด่านความมั่นคงยี่สิบสี่ชั่วโมงนี่คือด่านความมั่นคง
เข้าใจ แล้วก็
แต่จุดจุดตรวจ
มีมี
จุดตรวจนี่คือผู้บังคับการอนุมัติมา
นะครับ
ครับผมผู้บังคับการอนุมัติมาปุ๊บก่อนที่ท่านจะตั้งนะครับผู้บังคับบัญชาท่านจะต้องมาตรวจสอบว่าอุปกรณ์ท่านครบไหมกลวยท่านครบไหมป้ายท่านครบไหมถึงจะอนุญาตให้ท่านออกมาตั้ง ในเมื่อท่านมาตั้งแล้ว มันไม่มีอุปกรณ์ในส่วนนั้นระเบียบตลอเขาให้มาทำไมท่านไม่ปฏิบัติตาม เอานี้เอานี้ท่านเอาเบอร์โทรผมไป เดี๋ยวท่านลิงก์ไลน์ผมผมจะส่งระเบียบการตั้งจุดตรวจจุดสกัดมาให้ท่าน
มีครับมี
มีใช่ไหม
มีครับ
ครับผมจุดตรวจจุดสกัดที่ออกมาระเบียบนั้นใครเป็นคนออกครับ
ก็ตลอดครับ
ไม่ไม่คนที่ออกกำกับชื่อใต้ระเบียบนั้นใครเป็นคนออก
จุดอะไรที่ที่ว่ามีอะไรอย่างครับ
จุด
อ่าอ่านี่
ด่าน จุดตรวจจุดสกัด
พอพอพอแล้วเอาเรา
ผมคุยกับร้อยเอกอยู่ผมคุยกับร้อยเอกอยู่
อ่า
เอาเอา
จุดตรวจจุดสกัด
ไม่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 
กองกองพอพอพอไม่ต้องไปคุย
ถ้ามีข้อสงสัยไปที่สนเลยนะครับ
ไปสอนอไปสอนอเลย
เชิญเหรอครับ
ครับเชิญ
เชิญบัตรเชิญขอผมขอบัตรเชิญ
ถ้าถ้าถ้ามี เอาไม่มีบัตรเชิญอะไร
ไม่มีครับไม่มีก็เชิญไป
ไม่มีไม่ไปไม่มีไม่ไป
ก็แค่นั้น
ก็ไม่ไปไม่ไม่
เออหรือหรือว่าหรือ
ครับผู้กองไม่ต้องไปพูด
หรือว่าที่สอนอมีงานแต่งเหรอครับผมไปกินก็ผมไปกินโต๊ะจีนได้นะ
นี่ครับครับครับ
กำลังหิวข้าวเลย
เดี๋ยวถ้ามีเดี๋ยวเชิญไป
เอาบัตรเชิญด้วยนะบัตรเชิญ
เออโอเคโอเค
โอเคนะบัตรเชิญนะ
เดี๋ยวจัดให้เดี๋ยว
ขอขอดูหน้าชัดๆหน่อยครับขอดูหน้าชัดๆหน่อย
ถ้ามีแล้วเชิญไป
เชิญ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 
เอาชื่อให้เขาดูเลย ไปพี่ไป
มีการเอาโทรศัพท์มาใส่หน้าผม